ทำไมเห็นตั้งกล้องปุ๊บหยุดเลยนะ
หยุดเลยนะ
หยุดขัดรองเท้าให้เมียเลย
อืม
มันขนาดนั้นเลยเหรอเขินเลย
เห็นเลยนะ
เออเขินเลยนะครับเพราะว่า10โทใช้10เอกครับผม10โทใช้10เอกครับ
เดี๋ยวพามาดูนี่ไหม
คลิปนี้ นะครับ
เราพามาดูนี่ไหม
อะไร อะไรอีก
มาดูความงกของหมูแอมนะครับ
อะไร
รออยู่นี่แหละ
<laughs> อะไรอุ้ยเธอไอเขาปิดคลิป
ย้ำเลยสิซื้อนี่นะ ย้ำเลยสิซื้อไหมนี่ยาสีฟันนี่
อุ้ยสั่งแล้ว
ฮะ ย้ำเลยสิซื้อไหม
เราไม่ได้ตัดแค่หลอดเดียวเลยนะ
เออตัดทุกหลอดอะ โอ้ยเบิ่งเลยนี่ ถือไปด้วย
เว้ยเธอ ไอเพิ่นนั้นไอเพิ่นเขา ไอเพิ่นเขา
สองอันตอนนี้มีสองอัน ตอนนี้มีสองอันอันนี้บีบก็บอกเราบีบเพิ่นเบิ่งนั่น
โอ้ยแอมชอบใช้เนี่ยค่ะสองยี่ห้อนี้แหละเข้าได้นะเข้าได้
<laughs> อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใช่ไหม
เออไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเข้าได้นะคะใช้จนแบบ
เออ
อันเนี้ยแอมคิดว่าแอมจะตัดตอนเย็นนี่แหละ
เหรอมันยังตัดได้อยู่บ่ตัดให้เบิ่งดูเอามันยังมีอยู่บ่
มี
กรรไกรอยู่ไหนกรรไกรอยู่ไหม
ใกล้เดี๋ยวให้ดู
นี่เอาอีกหลอดมาเอานี่โอ้นี่ก็เก่าแท้นี่
อันนี้เก่าแล้วนะคะ
ไอ้ตัดแล้วมันบ่
ยังบ่ตัด
บ่เอาตัด
เข้าได้นะคะสองยี่ห้อนี้เข้าได้ นี่ตอนนี้เดี๋ยว
<laughs> มันยังเหลืออยู่บ่ฐานนี่
เหลือ อุ้ยเธอนั่นก็ยังใช้ได้อยู่
บ่โอเคโอเค
เห็นไหมทุกคน มันยังใช้ได้อยู่จริงๆเอายาเอาใช่เอาแปรงสีฟันแย่ๆเข้าไปใช้ได้
บ่ เหรอ
ใช้ได้
อันนี้เราบอกตรงๆนะเรา ตั้งแต่ เกิดมาเนี่ยเอาอันนี้ ไม่ได้ว่าเลยเนี่ยไม่ได้ว่านั่นเนี่ยแต่ก่อนเราบีบแค่บีบจนมันสุดจนแบบ
เออ
ไม่มีแล้วไงแต่คิดไม่ได้เลยว่าต้องตัดนะ
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้คือความรู้ใหม่นะเนี่ย
แอมตัด ยาสระผมแอมก็ตัด
อันนี้ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
ยาสระผมเวลามันหมดถ้าใส่ขวดใช่ปะแอมก็จะใส่น้ำไปด้วย
เออ เออ
จริง
สุดยอดเลย
ถ้าใส่ขวดนี่เห็นทุกคนมันยังเหลืออยู่
บ่
นี่
ใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ได้ไหม
นี่เห็นบ่ นี่
เออ
มันยังมีอยู
อันนี้ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
่
สุดยอดได้ดีป่ะ อันนั้นคือบ่ตัดสัญญาแค่ทาง
เนี่ย
สันไลคือซื้อใหม่ตลอด
เอ้าเธอต้องล้างให้มันสะอาดไง
บ่
ใช่ เป็นแบบใครเป็นเหมือนแอมบ้างแม่บ้านใครเป็นเหมือนแอมบ้าง ต้องตัดแบบนี้
มีไหมมีแบบเธอมีไหม
มีแอมคิดว่ามี
เออ
เออ10ถ้ามี10คนน่าจะมีสัก
สอง
8
ปาดทุกบ่มีดอก
อีหลีแม่บ้านไผเป็นนะคะนี่
อืม
นี่ เป็นทั้งแอมนะทั้งครีมกันแดด
เออ
ใช่ครีมกันแดดนะคะแล้วก็พวกยาสีฟงยาสีฟันยาสระผมนะเป็นหมด
อืม เออเออรู้ไหมเราทำยังไงกับเธอ
ทำไง
ถ้ายังไม่หมดถ้ามันบีบยากแล้วเราเอาไปทิ้งเลยต้องซื้อใหม่ไงเออ
ค่อยว่าอยู่เอ้าไป
ฮะ
เก็บไว้อย่าทิ้งบางทีมันใช้ได้แล้วน่ะ
โอเคโอเคบ่ทิมหรอกแล้วเกือบนะครับแล้ว
ที่คอยคลายหน้าคลายตาเขาได้ดีเนาะ โอ้ยใครเป็นแบบแอมบ้างคอมเมนต์มานะคะ
บ่มีหรอก
ฮะ
บ่มี
มีใครเป็นคุณแอมคอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคน ไปปิดคลิป
อย่าหอมออกซื่อ